ย แต่ในวัดปลาตาดมีโอกาสคุ้นเคย หลายปีล่วงเลยมาเล่นเรื่องโนราห์ โนราห์ไหวบ้านควนตบตอนนั้นแสนอบอุ่น มาเคียงข้างกับไอ้นุ่น อุ่นนักหนา วัดพระธาตุนครศรีตอนที่ไหวมา มาอยู่กับโนราห์ตั้ง 2 คืน 2 วัน ตอนนางเอกมาอิงแอบเข้ามาแนบกายนะแม่นะ ไหวเพลียทุรนทุรายเหมือนปลาไม่เข้าชั้น นางเอกเข้าแก่ไม่ใช่มันคิดไร มันนับถือ ที่เราคิดเอาเองนี่ที่ได้ตกใจ เรื่องโนราห์สดชื่น หนึ่งคืนกับ 1 วัน มาพบกันถูกต้องพี่น้องได้มา แล้วที่ในสนามหน้าเมืองก็มีโอกาส เคยมารับใช้ชาติ เพราะไหวมีวาสนา เดิมโนราห์สองกุกกาทุกเวลา ประเสริฐโสภณถิ่นสงขลาไหวเคยมาหน้าเมือง ตอนนั้นแม่แลไสวน้อยแต่ก็วิดกับสร้อยเพชร ลูกสองกุกสงขลา ลือตลอดกว่าเรื่อง ประเสริฐเมืองสงขลาเคยมาหน้าเมือง ก็ลือเลื่องนานไกล ลูกไหวก็มาด้วย ใช่ลูกคอ ถ้าไม่ใช่ลูกคอ เบอร์ไม่ถูกลาวดนี้ ถ้าหลวงอีถูกก็ แต่ตอนนั้นไหวควนตบกาแสนอบอุ่น มาตอนวัยรุ่น พี่สาวเออ คุณยอว่าสวยแล้วนี้ แต่คืนนี้มีวาสนาดินกว้างอำนวย ลูกไหวฉวยโอกาสมาวางมาดในวัด ให้สวยปริมยิ้มแย้ม โชว์แก้มโชว์นิ้วนะแม่นะ มารำแก้ว มอบหมายกับไอ้คิวบริษัท สวยที่สุดจุดเต้นมาเล่นที่ในวัด โดราใจลูกปัดตานัดแล้วอ่อนโยน พอจะจากจุดนี้พี่น้อง เราก็มีกล้องดีมาก บริษัทไม่ลำบากจุดต่อไปเรามาพากแบบก้น ไว้ออกมาว่ากลอนให้มันอ่อนโยนเหมือนเติมปัญญาออกว่ากับพลานเม่ง รำกับเป็นซี่ซีชนรำจัดแล้วแม่นะไม่โกรธไม่เคืองว่ากลอนแสดงเรื่องให้เมนพ้น ก็ถือวิธีดีน้องมา ก็เป็นที่ที่ชน เราทุกคนจิ้มจบมอบให้แรงใจ โดรานังมีระดับ ตั้งหน้าไม่มีวันใจยับเย้ย อยู่ปันนี้และแม่ เพราะเราเป็นหัวเคยใจเป็นควายที่เคยตาย ถ้ามีโอกาสจุดนี้ผิดพลาดประการใด ให้อภัยกับไว้ซอยมวล ไม่ใจมาแกล้งดีกับเป็นซี่น้องเจ้า ไม่ใจปีโอเปล่า มาใกล้สวนแล้วนี้ พระเจ้าท่านเชิญบริษัทเชิญไว้ซอยมวล ที่ดวนไว้มาพี่น้องนารถกระบะที่น้ำเงิน ไว้ปอนจะไว้หน่อยวันนี้อย่าได้จอดเจ้า ต่างเองลูกเงากาตาเมอย่างให้ลูกเปล่ามันล้น รถประกอบบารมีกองไว้สีน้ำเงิน แต่เบื้องบนนนใจให้ลูกไว้โนรา รถคันนี้บอกแม่ที่มาวัดจาเมา ถึงเขาก็มีเต็มได้เล็กแจ่มจ้ามา แม่เนอ รถคันนี้ไปลูบตาแม่เป็นกองที่มีกา เพื่อเลขพุดมาสักสามตัว แม่ปักไปกุดตนรูดไปได้ไหม เป็นบารมีโนราลูกเว้ย ลูกโนราปีนตอนนั้นแม่ห้ามตั้งแต่ตีนลอดหัว ต่อเดียวจามยอดใจ เสร็จแล้วคอยจำนายไปตัวต่อตัวตัวรับใจไม่ใจ แม่เรามีบุญปาดมีวาสนาถึงไม่มีราชมือนาการในแหล่ลูกเว้ย จุดละแม่ไปแหล่เต้าเดย ไว้ซอยมวนแม่ตวนไปตวนมา แม่ไม่ต้องลบเล็กตื้อว่าเล็กกะเจย ติ้งไม่ร้อยเต่าเดยแม่เจียไว้มังนะ ไว้เปรียบมันลูมันล้านมาอยู่กับบ้านทุกเวลา แม่ไปตาสีวายให้เพียงพอ เอาเบียจากตู้เทพไปถือเทพโนรา ถือวิเจดีไว้มาเหมือนแม่ไปนาแล้วก็รอ ลูกเมาโนราพินนี่เคยกินลูกโย เสียงดีจังว่าไม่มีโรงใดโนรามาปากตายบอกว่าไว้ไม่กลัว ตัวต่อตัวกล้าตาเอามาตาโรงเนย แต่เป็นที่น้องปีตองเกรงใจ โนราดีมาแต่เมืองที่จน ไว้การดีมีน้ำหนัก แม่ตั้งรักตั้งกอง ต่อเดียวเป็นที่กับรอง เจียไม้ละแม่ นายตาเออ แม่จะต้องปองก้น ไว้โจคุยปากมากมาย ยังหลายคนแล้วให้ปลาจนจมความงาม โตกันสามโนรา โอ้ โอ้ย โอ้ย รักของ แม่ไม่ต้องเกลียดนะแม่นะ รู้จักรักษา แม่ก็ไม่เอามือเท้าคางแล้วแม่เออ ก็ว่าความทุกข์ไม่สิ้นสุด <laughs> แม่จำไว้นะ อย่านอนเอามือเกยหน้าผาก แล้วอย่ามือเท้าคาง แม่ว่ามันไม่สิ้นสุด แม่ว่ามือไม่รู้คิดไรกันให้มาก เราไม่เคยอดตายตลอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะน้อง นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ยังเบี้ยเท่าใดก็ถ้าเราไม่ถูกต้องไม่มีความสุข ถึงเราแร้นแค้นสักขีดหนึ่งก็เราได้กินเหมือนกับเพื่อน กินปลาทูเค็มหรอยว่ากินหมูลา หมูตอนนี้มีสารพิษปนนะ ถึงปลาทูเค็มได้กินหนอนมั่ง คนกินหนอนกว่าได้ลาภ <laughs> แม่ต้องมีความรู้สึกนึกคิดได้ว่า เราเลี้ยงลูกมาแต่แรกแม่มีผ้านุ่งถุงเสื้อตัวนะ แม่ไม่ได้คิดความร่ำรวยเลย แม่คิดแต่ว่าเลี้ยงลูกให้ปลอดภัย อยู่คู่ผัวคู่เมียให้ลงตัว <laughs> บุญวาสนาลุยแล้วพ่อไม่เหลือกับแม่ ลูกจะลำบาก ถึงมาตอนนี้ลูกเป็นเจ้าเป็นนายเม็ดแล้ว หน้าที่ของแม่เสร็จแล้วแม่ แม่คนไหนที่ว่าทำหน้าที่ดี ลูกก็บุญ แต่ถ้าลูกคนไหนที่ทำหน้าที่ดี แม่ถึง 90 ก็ไม่ตาย จำไว้นะแม่นะ วันนี้เป็นวันพ่อ แต่ว่าเราแหลงเรื่องแม่มั่งก็ไม่ใช่พรือ แหลงเรื่องรู้จักวันกัน เหมือนต้านว่าแหละ วันนี้วันพ่อ ต่อเช้าวันที่ 6 ไม่ใช่วันพ่อแล้ว ตั้งแต่เคยเป็นอะไร ไม่ต้องคิดปานนั้นน้องนะ เราถือเราไม่มีผู้มีพระคุณเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เราคิดเสียว่าถ้าเราเป็นลูก เราต้องทำหน้าที่เป็นลูกให้ดีที่สุด คือไม่ใช่ตามใจแม่น้อง แต่ให้พ่อแม่อยู่ถูกต้อง เราทำงานที่ถูกต้อง เราปลอดภัย แม่ก็สบายใจ ไม่ได้กินข้าวสักคำหนึ่งก็แม่อิ่มทั้งวันนะ ถึงแม่ก็เหมือนยอมอดก็ให้ลูกบายใจ นี่ก็เหมือนแม่นั่งแลลูกไว้ แม่อย่าคิดมาก ของลูกไว้อยู่ไม่สวยเหมือนลูกสร้อยเลย อยู่ไม่สวยเหมือนลูกมวน ถึงแม่แกคิดมาก แต่ว่าสร้อยเนี่ย โนรานี่ได้ดังพรือเนี่ย อยู่ก็ไม่สวย ต่ำก็ต่ำ เตี้ยก็เตี้ย แม่ว่าคนเราไม่ใช่ก็วัดกันที่ต่ำที่เตี้ยน้องนะ เมื่อหลังคนสูงไม่ใช่ได้ความไหน เอ็นหลังก้นจุ้งเมาอีตายนี่เราเตียเราไม่กินแล้ว นะครับ แม่ตาเล่ตรงเฉยไว้ใจม้วนออกบนนี้จุ้งว่าปุ่มพินแล้วปุ่มไม่ใจบลูว่านี่ ตาเล่ตัวไหม นะครับคนเราไม่เอาจุ้งเอาตำในร่างกายก็เอาจุ้งเอาตำกันในชีวิตจิตใจนะครับเอาเลยแม่ตอนนี้หลายหน้าเตะตะกี้ต้องการไม่ใช่เวลาเอาน้องหลายหน้าเตะตึกแตกตึก เอ็นมาแม่เอาตากันตำจริงปันนี้นะต่อวันตีที่ปันเบือออกหลานของก็ไอ้นายบงโชคดีมีใจอย่างนะแล้วให้ลูกไว้รวยๆ ไอ้ตูกมือนะ ถ้าไม่ปลาดเจียนชื่อไอ้สง อ้อเมืองเอ้ยเมืองโกล จับดุนปีนเละ ตำกับหรือเมกันมาเจียงดีนะ เมืองเอ้ยเมืองโกนคนตัดสนาจรเน้นนะ
เอ้ยเมืองคนนาจรเนนา
มันเน้นไปด้วยรถรา เน้นด้วยสินค้าสำคัญ
น้องเอ้ยรถราแน่นด้วยฉันตาตามคา
เน้นด้วยรถราเน้นด้วยสินค้าที่สำคัญ
เอ้ยรถราแน่นด้วยสินค้าสำคั
มีก้องใจ
ญ
ก้องกิน เอาบทไรมาว่าก็ได้แต่ว่าให้ตีเครื่องปนีนี่แต่เด็กก็ยังเปนะเมครับครับครับถึงเมนารุ่งอดิกตีนกันเลย ถึงโดราก็แต่เด็กก็วีสืดแล้ว มันหนังตะลุงเม้นก็วีเกียงเจ้าพายุไอ้ปลายจ้วนช่วยวับเบือบวับเบือบวับเบือบ ก็ใจบทบาทกันเม็ด แล้วมีก้องใจก้องกิน เมืองโกนเป็นตินตีทุกสั้น
น้องเอ้ยก้องกินเมืองก่อนเป็นสิ้นสุขสันต์
กองชายกองกิน เมืองโกนเป็นตินตีทุกสั้น
เอ้ยก้องกินเมืองก่อนเป็นสิ้นสุขสันต์
กองนานาสารพัน
เออ